สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานความช่วยเหลือเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กและเยาวชน ตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนให้สามารถก้าวผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกัน
การที่ทางการปิดทุกสิ่งทุกอย่างก็ปิดโรงเรียนก็ไปด้วย เขาบอกห้ามเข้าโรงเรียนเขาก็บอกว่าทุกคนมีคอมพิวเตอร์มี ทีวีก็ให้เรียนจากคอมพิวเตอร์จากทีวีแต่ว่า นักเรียนที่ดูแลอยู่ไม่มีใครมีคอมพิวเตอร์ไม่มีใครมี ทีวีจะหาให้ก็สัญญาณไม่มี ก็ ค่อนข้างจะลำบาก ที่ อาหารการกินก็น่าห่วงเพราะว่า ส่วนมากเด็กก็จะไปรับประทานอาหารที่โรงเรียนแต่ว่า ก็ ไม่เท่าไหร่เพราะสมัยนี้การเพาะปลูกการ ทำของเพื่อรับประทานเองที่บ้านเนี่ยก็มีดีพอสมควรเราก็จะไปส่งเสริมที่ ในหมู่บ้านของนักเรียนแล้วก็ จะทำยังไงเพราะว่า อย่าง เครื่องเขียนสมุดปากกาอะไร หนังสือ ก็ ไม่มีให้ จริงๆแล้วมีหลายอย่างที่ต้องเข็นมาตั้งแต่ ปีก่อน ก็ จะได้ก็ไม่ได้สักทีตอนนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่ก็เลยพยายามจัดชุดแล้วก็มี คู่คนธรรมดานี่แหละก็บริจาคกันให้เครื่องเขียนมีหนังสือมีสื่อที่ทำไว้ตั้งแต่นานแล้วที่เรียกว่าสื่อ60พรรษาก็เอามาบางส่วนสำหรับเด็กเรียนให้เรียนสหกรณ์ให้เรียนเพื่อจะให้เรียนเลขเรียน ภาษาอะไรไปเรื่อยๆก็ต้องหา เข้าใจว่าหาครูอาสาสมัครแล้วก็คนที่ อยู่แถวบ้านคนที่พออ่านออกเขียนได้ก็ช่วยกันไปเท่าที่ จะทำได้
พระราชดำรัสในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ประจำปี 2563 สะท้อนถึงความห่วงใยในด้านการศึกษาของนักเรียนโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นอกจากเด็กและเยาวชนแล้วยังทรงห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์ด้วยเป็นด่านหน้าต่อสู้กับโรคเพื่อรักษาผู้เจ็บป่วยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆนำงบประมาณไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์จำเป็นเช่นเครื่องช่วยหายใจระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ห้องคัดกรองและห้องตรวจเชื้อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆรวม 122 แห่งใน 56 จังหวัดเพื่อประโยชน์ในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และรักษาผู้ป่วย น้ำพระราชหฤทัยยังหลั่งรินสร้างความชุ่มชื่นใจให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยได้รับอาหารพระราชทานจากร้านจันกะผักของมูลนิธิชัยพัฒนาการหาความรู้จากหลักสูตรเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพสู้ภัยโควิด -19 ทางออนไลน์ของโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมและการซื้อผลผลิตทางการเกษตรในราคาย่อมเยาจากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาและโครงการทหารพันดีเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานในโครงการพระราชดำริต่างๆมาอย่างต่อเนื่องจนโครงการพระราชดำริต่างๆนั้นก่อเกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยเฉพาะในยามเกิดภัยพิบัติรวมถึงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ดังเช่นโครงการทหารพันดีซึ่งประสบผลสำเร็จช่วยให้ประชาชนมีอาหารปลอดภัยและสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับประเทศ
ไม่ ลำบากใจนะก็มี สิทธิ์ที่รุ่นต่อรุ่นที่จะ ทำงาน สืบทอดแล้วก็เข้าใจว่าเราจะ ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนด้วยแล้วก็ที่จริงก็คือเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองว่า เราจะได้ อยู่ในประเทศไทยที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็อยู่อย่างมีความสุข
จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับกลับไปติดตามที่คุณพิมพิมลและคุณเจษฎาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ